ครับ สวัสดีท่านทุกท่านที่เข้ามาอยู่ในเวทีตรงนี้นะครับกศน.เขตหนองจอกนะครับถ้าพูดถึงหนองจอกประชาชนส่วนใหญ่จะเป็นมุสลิม ส่วนใหญ่นะครับก็ กิจกรรมของกศน.หนองจอกค่อนข้างจะ เป็นออร์แกนิก นะครับโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินนะครับ วิทยากรมุสลิม นะครับเป็นชาวมุสลิมนะครับจะเลือก วัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิกปลูกเอง นะครับขายเอง แต่สิ่งที่มันมีสภาพปัญหาก็คือ หัวปลีจะหายาก นะครับเพราะว่าเราใช้ ออร์แกนิกเราบางครั้งเราไม่กล้าไปซื้อที่อื่นนะครับเพราะนั้น ที่สำคัญก็คือเราจะทำเองปลูกเองนะครับแล้วก็ หัวปลี น้ำพริกหัวปลีในครั้งนี้นะครับผมค่อนข้างจะยืนยันนะครับว่าอร่อยนะครับ ขายค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็วิทยากรเนี่ยออเดอร์มาตลอดขายทางออนไลน์บางครั้ง500 กล่อง400 กล่อง200 กล่องนะครับก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับอันนี้คือวิทยากรขายเองทำเองนะครับ ในช่วงนี้ผม ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจในเรื่องการสาธิตน้ำพริกหัวปลีกับกศน.เขตหนองจอกขอเรียนเชิญท่านวิทยากร
สวัสดีค่ะ กันตนาโกศิลป์มาจากกศน.เขตหนองจอกค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีทำน้ำพริกหัวปลี เพื่อสุขภาพหัวปลีสด แล้วเราก็จะมาหั่นคือแช่น้ำจะไม่ให้เขาดำนะคะ หั่นแล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาชุบแป้ง เคาะแป้งนิดหน่อยแล้วเราก็มาทอด พอทอดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำมันติดค้างอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีความคิดของเราเองคือใส่ถุงให้น้ำมันนี่มันหยด คือจะไม่มีน้ำมันตกค้าง เราก็จะได้เป็นหัวปลีแบบนี้ค่ะหัวปลีทอดแล้ว แล้ววัตถุดิบที่เราเอามาผสมนี่คือ1พริกแห้งเราซื้อมาเราก็ต้องมาตากแล้วก็มาคั่วให้สุกก่อน แล้วเราก็มาปั่นงานี้เราก็ซื้อมาแล้วเราก็มาตากแดดเราก็คั่วให้สุก กุ้งแห้งอันนี้ซื้อมาเราก็จะมาล้าง ก่อนแล้วก็ตากแดดแล้วก็คั่วให้สุกทุกอย่างจะคั่วสุกหมดเลยค่ะแล้วหัวหอมหัวกระเทียมอันนี้เราก็เอามา เจียวเองค่ะคือหั่นแล้วก็เอามาทอด จะมีใบมะกรูดนะคะ แล้วเสร็จแล้วอันนี้คือครบหมดแล้วทีนี้เราจะบอกว่าเครื่องปรุงนี่คือการเครื่องปรุงเครื่องปรุงจะมีมะขามเปียก มะขามเปียกที่เรามาล้างก่อนค่ะล้างเสร็จแล้วแล้วก็ขยำมาน้ำมะขามเปียกแล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็จะมีน้ำตาลทราย แล้วก็ น้ำปลา ทุกอย่างนี้เราจะต้องขึ้นไฟ และเราก็เคี่ยวทุกอย่างนี้ให้มันเข้ากันก่อนนะคะให้ได้รสชาติคือมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มมีสามรส พอเราก็ได้น้ำ ตัวนี้ขึ้นมาค่ะเราผสมแล้วก็ได้นี้ขึ้นมาเราก็ เอาหัวปีที่เราทอดแล้วค่ะที่ไม่มีน้ำมันติดค้างอยู่เยอะเราก็มา ผสมแต่ว่าขั้นตอนคือต้องเอาน้ำนี้ลงกระทะก่อนวันนี้ไม่สามารถที่จะ ทำได้เพราะต้องใช้เตาแก๊สใช่ไหมคะคือน้ำที่ปรุงรสเนี้ยที่เราได้รสชาตินี้แล้วใส่ในกระทะให้มันเดือดก่อนนะคะ พอเดือดได้ที่แล้วเราก็เอาหัวปีที่เราทอดนี้ลงไปคลุกเคล้า พอคลุกเคล้าแล้วเราก็ตามไปด้วยกุ้งค่ะกุ้งแล้วก็งา แล้วก็หัวกระเทียมแล้วก็หัวหอม แล้วก็ใบมะกรูด นะพอเสร็จแล้วเราก็โรย คือพริกเนี่ยที่เราคั่วแล้วเราก็มาใส่เครื่องปั่นค่ะ เครื่องปั่นปั่นให้ละเอียดถ้าเราชอบเผ็ดมากเราก็ใส่ให้มากค่ะ แล้วเสร็จแล้วสุดท้ายคือเราก็ใส่ใบมะกรูด พอใส่ใบมะกรูดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆมันก็จะได้เป็นหัวปีแบบนี้ค่ะเป็นหัวปีน้ำพริกหัวปีสามรสค่ะ จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็มาบรรจุกระปุกถ้าว่าเราทอดเลยแล้วเราก็ทอดเสร็จเรามาปรุงเลยมันจะมีน้ำมันติดอยู่ก้นกระปุกค่ะ อันนี้เราทอดแล้วเราไม่ได้บรรจุเลยแขวนเอาไว้ก่อนค่ะแขวนให้น้ำมันมันสะเด็ดก่อนมันจะได้ไม่มีน้ำมันก้นกระปุก